สวัสดีครับ มา
ขวดแก้วเหมือนกัน
ถึงเรื่องสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ก็นานขนาดนี้ก็ต้อง
แล้วครับ ก่อนอื่น จะเล่าว่า เหตุที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง คือผล ของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เยอรมัน ออสเตรีย อิตาลี แพ้ จึงเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ส่วนเหตุที่เกิดสงครามโลกที่หนึ่ง ถ้าว่ากันตามตำรา ไทยๆ อ่านที่ไหน เรียนที่ไหน เขาก็บอกว่า เหตุเกิดเพราะ มีการลอบสังหาร รัชทายาท ของอาณาจักร ออสเตรีย
แต่ก็ไม่นะ500 500
ซึ่ง ผมก็ว่า แม่งเอาอะไรมาสอนวะ คือ มัน แล้วทำไมมันมีการลอบสังหารล่ะ คุณต้องหาไปที่เหตุของมันจริงๆว่า ถ้าบอกว่าจุดเริ่มต้นน่ะ ของสงครามโลกที่หนึ่ง คือการลอบสังหารรัชทายาท ออสเตรียเนี่ยมันก็พอฟังได้แต่ถ้าบอกว่าเป็นเหตุที่ทำให้เกิดสงครามโลกที่หนึ่งเนี่ยผมว่ามันตื้นไป ออสเตรียเนี่ยสมัยก่อน สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เป็น อาณาจักรนะครับ
เป็นคนอย่างนี้แหละ
กว้างใหญ่แล้วก็มีอำนาจ มีกำลังทหาร สูงมาก
ขอกินข้าว เอ้ยอะไรนะ
ผมไป กรุงเวียน หรือที่เราเรียกว่าเวียนนา หลายครั้ง มีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ ที่ กรุงเวียน คือ ป่า รอบๆกรุงเวียน ซึ่ง เป็นป่าที่ ไม่ใช่ป่าธรรมชาติครับเป็นป่าที่ ปลูกขึ้น โดยคน
เอามือก่อนเลย เอาไหม
เพื่อทดแทนป่าที่ ถูกโค่น
เอามือก่อน ไม่ให้เอามือมา เอามือ
เขาโค่นจนแล้งอะครับมันแล้งแล้วก็เลยต้องปลูกป่า ขึ้นมาทดแทน
ได้
เขาโค่นไปทำอะไร โค่นต้นไม้มากมายมหาศาลไปทำอะไร เอาไปเผาถ่านทำฟืนครับ ก็คือทั้งเผาถ่านด้วยแล้วก็ทำฟืนด้วย เอาฟืนเอาถ่านไปทำอะไร เอาไปถลุงเหล็กครับ นั่นคือสิ่งที่แสดง อย่างหนึ่งว่า มีอุตสาหกรรมเหล็ก เนื่องจากว่าเป็น ยุคหลังปฏิวัติอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมมันก็
เท้าตี อย่าไปขาว
เรียกว่าอะไรอะเจริญมาก อุตสาหกรรมก็ต้องใช้เหล็กครับ
ไม่เห่าเขานะ ดูดีผิดแล้ว
แถว กรุงเวียนเนี่ยก็มีแร่เหล็ก บ้าง แต่แหล่งแร่เหล็ก ที่สำคัญคือ แถวเบลเยียม ต่อเนื่องมาถึงฝรั่งเศส ตรงแถวแถวสตราสบูร์ก แล้วก็ตามแนวแม่น้ำไรน์ไป จนถึงประมาณ โคโลน
ผีมากันหมดเลยหน้าสองคน
แถวนี้จะมีปัญหากันมานานแล้ว
ไม่ได้นั่งดู
คือดินแดนเนี่ยมันก็แย่งชิงกันเพื่อแย่งชิงแร่เหล็ก
เดี๋ยวไปคุยเรื่องนี้ที่เป้บอก
แต่เดิมเนี่ยเมืองเมืองหนึ่งของฝรั่งเศสในปัจจุบันเนี่ยคือเมืองสตราสบูร์ก ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับว่า มันเป็นเมืองเยอรมันสตราสแปลว่าถนนบรูก แปลว่าเมืองที่มีป้อมปราการ มีกำแพงเมือง ชื่อมันก็ไม่ใช่ชื่อฝรั่งเศสครับ เมืองสตราสบูร์กนี่ผมก็ไปบ่อยเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับเมืองที่ผมอยู่คือไฟรบูร์ก ก็ คนก็พูดฝรั่งเศสกันนะครับแต่ก็มีหลายคนที่พูดเยอรมันได้ เพราะพื้นฐานเขาเป็นคนเยอรมันเป็นเชื้อชาติเยอรมัน อันนี้ก็จะเห็นว่ามีการแย่งชิง ดินแดนเพื่อแย่งชิงแร่เหล็ก ใน แถบนั้นจริงๆ แต่เดิมมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ มันก็รบกันไปรบกันมาเล็กๆน้อยๆ แต่พอว่ามันมี ความต้องการเหล็กมากขึ้น แล้วก็อาวุธ มันก็พัฒนาขึ้นมามากมันก็เลยรบกันใหญ่โต ก็เลยมีความไม่พอใจใน อาณาจักรออสเตรียจนถึงขนาดมีการลอบสังหาร รัชทายาท ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีการลอบสังหาร ซิสซี่ก็เป็นเจ้าหญิงซิสซี่ สวยสวยมาก สวยถึงลืออะไรประมาณอย่างนั้นเลย ไปแล้ว ก็มีการยุยงให้ ประเทศที่เป็น เมืองขึ้นของออสเตรียเนี่ยกระด้างกระเดื่องกับออสเตรีย จนเกิดเหตุการณ์ ลอบสังหารทั้งสองครั้งนั้น คือออสเตรียเขาก็ไม่ได้มีแร่เหล็กมากแต่เขาทำอุตสาหกรรมเหล็ก เขาก็เลยต้องไปยึดเมืองขึ้น ไอ้เมืองขึ้นพวกนี้มันมีแร่เหล็ก ถ้าจะสรุปเนี่ยผมก็จะสรุปว่าเหตุมันเกิดเพราะเรื่องของการ แย่งชิง เหมืองเหล็ก แย่งชิงที่ดินที่มีแร่เหล็ก เพื่อ เอามาทำ อุตสาหกรรมเหล็ก ก็คือทุกอุตสาหกรรมนะครับอะไรมันก็ต้องใช้เหล็ก ใครเป็นคนยุยงใครเป็นคนจุด ก่อปัญหาคอยแทรกแซงสอดเสือกวุ่นวาย อังกฤษครับ อังกฤษเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ ตัวอังกฤษเองเนี่ย แต่ที่มันมีปัญหาคือยิว ที่อังกฤษก็คือยิวตระกูลรอธไชลด์ เพราะว่าพวกยิวก็ เรียกว่าทำธุรกิจ การเมือง ก็คือแทรกแซงการเมือง เพื่อธุรกิจเพื่อประโยชน์ทางธุรกิจ ยิวเนี่ยเขาจะ ไม่ค่อยทำอุตสาหกรรมอะไร เองแต่เขาจะเป็นคนออกเงินเช่นเดียวกับสงครามครับเขาก็ออกเงินน่ะ เพราะยิวมันก็ หากินกับด้วยวิธีการ รีดไถอ่ะทำธนาคารทำอะไรพวกนี้นะครับ เป็นลักษณะนายทุน ก็ นี่แหละครับ เหตุที่เกิดสงครามโลกที่หนึ่ง พอแล้วอิตาลีเกี่ยวอะไร มันก็เกิดการยุยงใน อิตาลีขึ้นมาเหมือนกัน ให้ ประเทศที่เป็นประเทศสลาดของอาณาจักร อิตาลีเนี่ยกระด้างกระเดื่อง แล้วก็ยุยงให้ เจ้าเมือง ในอิตาลีเนี่ย ไม่สามัคคีกัน ก็ทะเลาะกันวุ่นวาย สงครามโลกที่หนึ่งเนี่ยที่มันเป็นสงครามโลกได้เนี่ย เพราะว่าประเทศใหญ่ๆ อาณาจักรใหญ่ๆในยุโรปเนี่ยเขาก็มีเมืองขึ้นกระจายไปทั่วโลก สำหรับเราเนี่ยอาจจะ ไม่รู้สึกอะไรกับอาณาจักรออสเตรีย อาณาจักร ปรัสเซีย อาณาจักรอิตาลี เพราะว่าเขาไม่ได้มา พวกนี้เขาไม่ได้มาหาเมืองขึ้นไม่ได้มา ล่าอาณานิคมแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ว่าเขา อย่างออสเตรียเนี่ยเขาจะมี อาณานิคมแล้วกันเรียกว่าประเทศสลาดอยู่แถว ยุโรปมากกว่า เช่นเดียวกับอาณาจักรออตโตมันซึ่งก็ ล่มสลายไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเขาก็จะมีอาณาจักรของเขาอยู่แถวทั้งแถวเขาอะแถวตุรกี อิตาลีเขาก็มีอาณาจักรของเขาและจุดหนึ่งที่เขามีไปบุกเบิกกันมากก็คือแอฟริกากับอเมริกาใต้อเมริกากลาง แต่เขาไม่ได้มายุ่งกับทางเอเชียไกลเหมือนอย่างพวกอังกฤษหรือฝรั่งเศสหรือดัตช์หรืออะไรพวกนี้ เราก็เลยอาจจะไม่ค่อย เอ๊ะประเทศพวกนี้มันใหญ่โตเหรอเอามันใหญ่ครับมันก็เก่าพอตัวเหมือนกัน พอมันถูกเล่นรังแกเรื่อง แร่เหล็กเนี่ย มันก็เลยโกรธครับก็เลยก่อสงครามกันขึ้นมาคือโอ้มันเล่น เหล็กก็จะไม่ส่งขายเขา ไอ้นั่นก็มีอย่างนั้นอย่างนี้มีการจำกัดกองทัพมีการอะไรเอาสุมรวมหัวกันแกล้งสามอาณาจักรเนี้ย มาก จนถึงขนาดไปฆ่ารัชทายาท ของออสเตรีย นี่แหละครับมันก็เลยเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งขึ้นมา ต่อมา ทำไมถึงเกิดสงครามโลกที่สองก็เพราะว่าผลของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ ประเทศพวกนี้แพ้ ออสเตรียอิตาลีก็เจ๊ง ไปเลยเยอรมันก็ ชิบหายวายวอด เงินมาร์กไม่มีค่าเลย เงินเยอรมันนะไม่มีค่าเลยเด็กเนี่ย หอบเงินเป็นรถเข็นนะธนบัตรเนี่ยเป็นรถเข็นเอาไปก่อไฟเผาเลย ผิงเอาผิงไฟเลยมันไม่มีค่าอะไรเลยผิงไฟดีกว่า แล้วก็มีการจำกัดทหาร กำลังทหารของประเทศพวกนี้เยอะมาก อย่างนั้นอย่างนี้มีการเรียกค่าปฏิกรณ์สงครามเยอะมาก จนเยอรมันก็ไม่พอใจมาก ก็เลยเกิดการเกลียดยิวขึ้นมาเพราะว่า สืบสาวไปแล้วว่าอ๋อไอ้สงครามโลกที่หนึ่งเนี่ยนะมันเกิดเพราะไอ้ยิวอ๋อไอ้ยิวนี่เอง แล้วมาเล่นรังแกกูกูแพ้ยังมาเล่นรังแกกูไม่เลิก ลามไปถึงญี่ปุ่นครับ สมัยนั้นเนี่ยก็ มีการจำกัดกำลังทางเรือ ก็ไปจำกัดญี่ปุ่น ไม่ให้ญี่ปุ่นมีกำลังทางเรือเพราะว่าญี่ปุ่นก็ เริ่มจะเติบโตขึ้นมา จน น่ากลัวสำหรับฝรั่ง อังกฤษเองเนี่ยก็เสียหายนะครับตอนสงครามโลกที่หนึ่งเขาก็เสียหายหนัก อาณานิคมอะไรนี่ก็หลุดไปเยอะ แล้วก็กำลังทางเรือเนี่ย ก็ เรียกว่าไม่มีเงินจะไปต่อเรือใหม่ละ แต่เดิมเนี่ยอังกฤษเนี่ย มีกฎหมาย ทหารเรือนะครับกฎหมายเกี่ยวกับกองทัพเรือ ว่า กำลังทางเรือของอังกฤษเนี่ยจะต้องมีมากกว่า ประเทศอันดับที่2และอันดับที่3รวมกัน แล้วคูณ2ครับสมมุติว่า เอาอย่างไทย สมมุติว่าถ้าไทยมีกฎหมายแบบนั้นก็อาจจะเอาแค่ในแถวแถวบ้านเรานะพม่ามีเรือ5ลำ มาเลมีเรือ3ลำ รวมกันแล้ว8ลำใช่ไหมครับ เราจะต้องมีเรือ2เท่าของ2ประเทศอันดับ2อันดับ3รวมกันก็คือ16ลำจะต้องมีมากกว่า16ลำ ประมาณนั้น เข้าใจเนาะ ก็อังกฤษก็มีกำลังทางเรือแบบมหาศาลเลยครับก่อนสงครามโลกที่1แต่พอหลังสงครามโลกที่1ไปแล้วเนี่ยกฎหมายนี้ก็ถูกยกเลิกไปเพราะว่าแม่งไม่มีเงินจะทำเรือแล้วต่อเรือแล้ว ประเทศที่เข้ามามีกำลังทางเรือเนี่ยแทนก็ เป็นสหรัฐอเมริกาแต่ก็ไม่ได้มีมาก อะไรนะ ไม่ได้มีขนาด2เท่าของประเทศอันดับ2อันดับ3อะไรอย่างอังกฤษนะแต่ก็มีมาก แล้วก็ ยิวก็ เห็นแล้วล่ะว่า อังกฤษนะง่อยละ ก็เหมือนเห็บอะครับหมาตายมันก็ย้ายที่ครับ ยิวมันก็ไป แทรกแซงที่สหรัฐอเมริกาแทน คราวนี้ มาถึงยุคสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เหล็กแล้วครับ มันไปอยู่ที่น้ำมัน กับถ่านหิน เหล็ก ก็ยังเกี่ยวอยู่แต่ว่า มันก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า พวกที่ชนะสงครามโลกที่1เนี่ยเขาได้ครองเหล็กไป ควบคุมเหล็กโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่น้ำมันนี่ก็ยังเป็นปัญหา เยอรมันนี่ถูกห้ามสร้างเครื่องบินรบครับ ถูกห้ามต่อเรือรบห้ามขนาดที่ว่าห้ามกองทัพเนี่ยห้ามมีปืน ที่ใช้ดินปืน เยอรมันก็เลยพัฒนาปืนอัดลมอะไรพวกนี้ขึ้นมา พัฒนารถแข่งเพื่อพัฒนาเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบินอะไรขึ้นมาแทน ก็เตรียมจะเอาคืนนะครับ ส่วนญี่ปุ่นนี่เขาก็ ไล่ยึดประเทศแถวแถวญี่ปุ่นน่ะจีนเกาหลีอะไรโอ้ เพื่ออะไรครับเพื่อจะเอาทรัพยากร เอาไม้จากแถวไต้หวันเอาถ่านหินจากจีน เอาเหล็กจากแถวเกาหลี เหล็กนี่เอามาทำอะไรเอามาต่อเรือครับ เหมือน อย่างก่อนในยุคสงครามโลกที่หนึ่งเนี่ยก่อนสงครามโลกที่หนึ่งเนี่ย เรือเดินสมุทรเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นเหมือนเรือไททานิกอะครับมันใช้เหล็กเยอะ แล้วก็การบ้าสร้างเรือรบกันแบบมหาศาล เรือรบสมัยก่อนก็ จะมีหน้ามีตามันก็ต้องเป็นเรือ Battleship เรือประจันบาน ลำมันต้องใหญ่ครับ ก็ ระวางขับน้ำก็ 30,000 50,000 ตัน ใหญ่ ก็ตันก็ใช้เหล็กเยอะนะ 30,000 ตันใช้เหล็ก 30,000 ตันนะเพราะว่ามันก็คงมีส่วนอื่นอยู่ไม่เท่าไหร่หรอกครับมันคงไม่ได้เป็นพลาสติกหรืออะไรหรอกครับมันก็เป็นเหล็กเนี่ยแหละ มันก็ใช้เหล็กเยอะอะ ต่อกันประเทศละ5 ลำ 10 ลำอะไรแบบนี้ใช้เหล็กเท่าไหร่ล่ะครับ ไหนจะสร้างสะพานรางรถไฟโอ้ยมันก็เหล็กทั้งนั้นอะ เรื่องน้ำมันก็กับถ่านหินก็เป็นเรื่องสำคัญครับ ญี่ปุ่นเนี่ยโดนแกล้งเรื่องน้ำมันมาก อเมริกาภายใต้การ แทรกแซงของยิวเนี่ย ก็แกล้งญี่ปุ่นไม่ส่งน้ำมันให้ญี่ปุ่น ไม่ส่งเหล็กให้ญี่ปุ่นแต่เหล็กก็ยังพอหาได้แถวนั้นนะอย่างที่ผมบอกแต่น้ำมันเนี่ยมันหาไม่ได้ ถ่านหินเนี่ยพอไปเอาจากจีนได้ จีนมีถ่านหินเยอะนะครับแล้วก็จีนนี่ก็ไม่ใช้ถ่านหินเลยเพราะใช้ไม่เป็น จีนตอนนั้นเขาก็วุ่นวาย กับการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็วุ่นวายกับ การฉ้อราษฎร์บังหลวงแบบมหาศาลแล้วก็วุ่นวายกับการ รบกับญี่ปุ่นซึ่งญี่ปุ่นก็บุกมาตลอดยึดตรงนั้นทียึดตรงนี้ที ก็ไม่มีเวลาที่จะมานั่งเผาถ่านหินทำอะไรอะครับ ความไม่พอใจมันก็เกิดขึ้นกับเยอรมันแล้วก็ญี่ปุ่นดังว่า จน สองประเทศนี้ก็ ร่วมมือกันก่อสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นมา คือ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็รู้อยู่ครับว่าเขาสู้ไม่ได้หรอก แต่เขาก็ต้องสู้เพราะว่ามันทางมันตันแล้วอ่ะ คือพูด จะยังไงมันก็ต้องสู้มันก็ต้องมีสงครามอ่ะ ดังนั้นสงครามโลกที่สองเนี่ยผมสรุปว่า มันไม่ได้เกิดจากเยอรมันหรือญี่ปุ่นหรอกครับมันเกิดจากการที่เยอรมันและญี่ปุ่นถูก รังแก จนเขาทนไม่ไหวเขาต้องสู้ แม้ว่าจะรู้ว่าแพ้ก็ต้องสู้เพราะว่ามันไม่ไหวแล้วมันไม่มีทางอื่น เอาละครับ ก็ เดี๋ยว วันหลังมาลงรายละเอียดกัน อันนี้เอาแบบเรียกว่าอะไรล่ะ หลักๆก่อนแล้วกันครับเกริ่นๆไว้ก่อน ว่าเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องมันเนี่ยมันต่อเนื่องกันแล้วเรื่องมันเบื้องลึกของมันเนี่ยก็คืออะไร แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดกันว่า ญี่ปุ่นมันโดนอะไรบ้างเยอรมันมันโดนอะไรบ้าง ก็เกริ่นไปนิดๆหน่อยๆแล้วว่าเยอรมันโดนห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามมีเครื่องบินรบห้ามมีเรือรบห้ามมีอย่างนั้นงี้ญี่ปุ่นโดน คว่ำบาตรทางด้านน้ำมันโดนอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันแบบรายละเอียดหรือเรื่องเหล็กสมัยสงครามโลกที่หนึ่งว่าอะไรมันยังไง เอาวันนี้เอาประมาณนี้ครับยาวแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ